คลองแม่ข่าบริเวณสะพานระแกงหรือว่าโอตารุเมืองไทยในตัวเมืองเชียงใหม่ที่การพัฒนาแก้ไขปัญหาน้ำเสียจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่สวยงามแบบนี้ครับ ล่าสุดครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ส่งคลองแม่ข่าเข้าประกวดด้านการบริหารจัดการที่ดีของเทศบาลประเภทโดดเด่นภายใต้หัวข้อคลองสวยน้ำใส หลังคลองแม่ข่านั้นผ่านเข้ารอบ 13 ทีมสุดท้ายครับแล้วก็เตรียมที่จะเข้าชิงชัยระดับประเทศจากสำนักนายกรัฐมนตรีที่มีเพียง 6 รางวัลซึ่งทีมชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 3,200,000 บาทครับ ทั้งนี้เทศบาลนครเชียงใหม่ได้ดำเนินการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าบริเวณสะพานระแกงให้กลับมามีความสวยงามจนได้รับขนานนามว่าโอตารุเมืองไทยครับก็ส่งผลดีต่อความเป็นอยู่ของประชาชนริมสองฝั่งคลองมีอาชีพมีรายได้มีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ